ไปเลย
คลองคลองมันจะเป็นท่อ
วันนี้บรรยากาศอบอุ่นนะคะ เราอยู่กันที่ร้านข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ
เข้าไปในหมู่บ้าน
นี่ค่ะ
อ่าสู้ค่ะ
นี่ก็คือพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ ที่มาเรียนทำข้าวมันไก่กับเราในวันนี้นะคะบรรยากาศอบอุ่นมากเลยนะคะ
นักเรียน
วันนี้เป็นกันเอง
ประทับใจมากๆคือ
ข้าวมันไก่อร่อย
ข้าวมันไก่อร่อยมากๆนะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเปิดหม้อแล้ว
เปิดหม้อมา
มาแล้วก็ได้ได้ชิมนะ
พี่ก็อวยกันเกิน
ไม่ได้อวย
จริง
ไม่มีคำว่าอวย
ค่ะ
โดยเฉพาะที่ข้าวมันไก่หน้ามอเนี่ยของแท้ แท้จริงๆแท้แน่นอน
พี่ คือคนเขาจะมาเรียนเยอะนะ เขาต้องมั่นใจว่าอร่อยจริงนะพี่ไม่อวยนะ
ๆอร่อยค่ะ อร่อย
ค่ะ เพราะว่าทุกคนต้องการที่จะนำไปแบบว่าต่อยอดเนาะ
ค่ะ
อร่อยจริง
คืออร่อยจริง
อร่อยจริงจ้ะ
อ่ะอันนี้พี่ปีเตอร์ confirm แล้ว
แล้วต่อยอดคุณภาพได้เลยนะครับ ต้องเรียกว่าพี่ปีเตอร์การันตีเขาบอกเลย
ค่ะ
ที่เด็ดกว่านั้นนะคือ ทุกขั้นตอนเนี่ยนะครับ เราไม่ว่าจะขั้นตอนไหน
ค่ะ
ดูขั้นตอนเสร็จปุ๊บแล้วชิมด้วย
อ๋อ
อ่าพอชิมแล้วนะฮะแล้วจะรู้เลยคำตอบมันอยู่ตรงนั้นจริงๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ เค นี่ก็คือหน้าตา
หมดหมดคำวิตกกังวลหมดไอ้ที่คิดไว้ในใจว่าไอ้ตรงนั้นมันจะ แห้งไปอันนี้จะแข็งไปหรือว่าหุงข้าวไม่สุก พอทำตามสูตรนี้เลย จบข่าว
พี่ปีเตอร์
ขายดีแน่นอน ถ้าตามตามสูตร
แต่ ไม่พี่ปีเตอร์ แต่คนเขาเห็นว่าเราทำไมใส่เครื่องเยอะอ่ะ
อร่อยแน่นอน
แล้วรสชาติเป็นไง
อันนี้คือต้องบอกว่าคำว่าเครื่องเยอะ เราต้องเข้าใจว่าคือสูตรสูตรก็คือสูตร
มันพอดีนะ
พอดีเป๊ะแล้วสูตรคือเคล็ดลับอ่านี่เคล็ดลับของข้าวมันไก่หน้ามอที่เอามาเผยกันนะไม่ได้เผยง่ายๆนะ
อ่า หลายร้านเขาไม่กล้าเปิดเผย
ถูกต้องและที่สำคัญเผยง่ายไม่พอนะคือเจตนาอยากให้คนไทยกินข้าวดีมีความอร่อยมีความสุขข้าวมันไก่แล้วก็มีความอร่อยในรสชาติไม่ว่าข้าวหรือหรือว่ามันหรือว่าเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้แน่นอนที่สุด
โอเค วันนี้พี่ปีเตอร์ก็
Confirm
con อ่า
สม
ทุกคน confirm แล้วนะคะ
สงสัยวันนี้ต้องซื้อข้าวตาส้มโอไปแล้ว
นี้เลยอ่าอ่ากดไลค์กดไลค์
โอเค แล้วนี่ค่ะ โอเค กดไลค์นะคะ
เยี่ยม
อ่า
เยี่ยมเยี่ยม
วันนี้ก็มีของ นี่นะคะ มีของฝาก จากโคราช แล้วเราจะทำแกงอะไรกินกันดีคะเนี่ยวันนี้
พี่แดงเอามาเหรอ
ใช่
โคราชมาเองเลย
วันนี้บรรยากาศอบอุ่นมากนะคะ พี่ๆมาแบบว่ามากันที่ร้านเยอะเลย มาแบบ
มีอะไรอยู่
มาแบบตั้งใจที่จะมานะคะ
อ๋อนะเออเขา
พอมาเจอบรรยากาศแล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ
เนี่ยเขาจะขายไหม
เป็นกันเองนะคะ
เขาจะขาย
ของฝากจากโคราชจ้ะ
เดี๋ยวเราจะทำเมนู
ของสดๆเลยค่ะ
โอ้
แกงเห็ดนะคะ
แกงเห็ด
วันนี้เราจะทำแกงเห็ด พี่น้ำแกงเป็นไหม
เอ่อ ตาม
แต่อันนี้ก็ปลูก
นี่แหละเดี๋ยวต้องถามเจ้าของสูตรกัน
ที่ว่างๆตรงไหนว่างคือหนูปลูกหมดอ่ะพี่ปีเตอร์
เอ้ยแล้วไอ้ที่ค้างอ่ะ
พี่
เออนี่เรื่องนี้ก็น่าสนใจวันนี้
ค่ะ
อันนี้พี่ยะพี่แดงเขาปลูกเหรอ
สวนเห็ด